รางวัลอะไรเอ่ยที่เราได้รับ
ครับผม
โอ้จริงๆเมื่อกี้เราได้รับรางวัล
เป็น
Mixed Gender ครับซึ่งเป็นรางวัลใหม่ของปีนี้เลยครับ
ครับผม ใช่
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ จริงๆ ตอนที่เข้าชิงรางวัลนี้ก็รู้สึกดีใจที่มีรางวัลแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันเหมือนเล็งเห็นถึงวงที่มีหลาย ๆ เพศ หรือแม้กระทั่งนินเองวงเราอะที่มันเป็น LGBTQ+ อยู่ในวงอะไรเงี้ยก็ทำให้เห็นว่าเอ้ยทุกคนเล็งเห็นถึงเพศนี้
LGBTQ
แล้วก็ทุกคนให้ความเท่าเทียมกับทุกๆเพศอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรถามไหมคะ ให้แต่ละคนเล่าความรู้สึกก็ได้ค่ะ ตอนที่ได้ขึ้นไป
อ่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วก็มา
<laughs>
ก็โฟกซองนะครับก็ตอนแรกก็ ตกใจว่าแบบใช่ชื่อเราจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็เลยเราก็ขึ้นไปใช่ไหมโฟกแบบ ทำตัวไม่ถูกแบบตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลยครับแบบ
เออ
แล้วก็รู้สึก
ดีใจมากความรู้สึกแรก
ดีใจมากๆด้วยครับ เพราะว่าเรามีชื่อเข้าชิง2 ปีซ้อนแล้ว
ใช่ใช่ปีที่แล้วเป็น
อืม
Rookie
ใช่ใช่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทาง
โทตี้ด้วย
ตีมากๆครับใช่ที่เชิญเรามาโชว์2
Music Award ใช่ครับ
ปีซ้อนด้วย
ใช่ครับแล้วก็อยากฝากด้วยได้ไหมครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่จอร์จพูดบนเวทีตอนเป็นภาษาอังกฤษก็คือเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเราจะไปโชว์ที่เม็กซิโกกันอีกรอบหนึ่งนะครับไปถึง
ครับผม เดือนพฤษภาคมนี้ครับ เม็กซิโก
2 เมืองเลยนะครับซึ่งรอบนี้เราจะไปในนามเป็นคอนเสิร์ตของ 4MIX ของ T-POP แบบเต็มตัวเลยก็อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สองสองเมืองครับ ของ 4MIX เอง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ใช่ครับ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วที่จะไปขึ้นโชว์
โอ้ตอนนี้ก็
จริงๆก็
เตรียมไม่เลย
เรียกว่าซุ่มซุ่มซ้อมกันดีกว่าครับใช่ครับเพราะเรายังพูดอะไรเยอะไม่ได้ใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ซ้อม comeback ของพวกเราด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เร็วๆนี้ก่อนไปเม็กซิโกได้เจอ comeback ของเราแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
เหมือนตอนนี้เราแทบจะเป็นแบบว่าเป็นหนึ่งในตัวแทน T-Pop ไป
ครับ
อ๋อ
เลยเออรู้สึกยังไงบ้างเหมือนแบกตำแหน่งไปด้วยอะ
Oh my god
จริงๆทุกคนเหมือนกับว่าจริงๆทุกๆวงก็มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อน T-Pop ของเราให้ไปสู่ระดับโลกอยู่แล้วครับก็อย่างน้อยพวกผมก็ดีใจครับเหมือนกับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งละกันที่ได้แบบผลักดัน T-Pop ไปสู่ระดับโลกก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปินวงอื่นๆด้วยครับ
ใช่ครับนี่เชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แสงเข้าถึงหรือว่าเมื่อไหร่ที่ทุกคนเห็นศักยภาพอย่างเงี้ย T-Pop คือไปได้อีกหลายวงมากๆแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่
เรียกว่าจริงๆคือปีสองปีมานี้คือ T-Pop ทุกคนก็คือแบบให้ความสนใจมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราอยากให้แบบว่าทิศทางมันไปมากมายขนาดไหนแล้วเอ่ย
จริงๆนินอยากให้ทุกคนสนับสนุนกันแบบนี้ต่อไปแหละครับเพราะหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็เคยมา TOTY แล้วเนาะแล้วปีนี้เราก็มาอีกทีนึงเราเห็นถึงความเติบโตแล้วก็เห็นถึงศักยภาพแล้วก็บทเพลงทุกอย่างคือแต่ละวงคือที่เดบิวต์มาใหม่มีความสามารถกันทุกๆวงเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกๆคนที่ดูอยู่หรือว่าแฟนๆเพลงชาวไทยอะไรเงี้ยช่วยกันผลักดันให้ T-Pop แบบก้าวไปสู่แบบระดับโลกอะไรเงี้ยครับ
และในส่วนของ comeback ของเราอะคะ spoil อะไรยังไงได้บ้างไหมเอ่ย
มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ยังไม่เคยเห็นจาก
สิ่งที่
4MIX แล้วกันครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็พูดได้ประมาณนี้ฮะ
ใช่เพราะว่าเราย้ายค่ายครับปีที่แล้วแบบมาอยู่ที่
<laughs>
4 One Record ก็คือเป็น
ใช่
ซิงเกิลที่แล้วเป็น Reborn ซิงเกิลใช่ไหมคะคือเราเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ต้องรอดูว่าหลังจากเกิดแล้วเราจะเติบโตไปในทางไหนจะเหมือนเดิมไหมแปลกไปไหมก็ต้องรอติดตามเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ในส่วนของแนวเพลงด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
ก็อาจ ก็อาจจะด้วยครับก็ต้องรอติดตามครับว่าเป็นยังไงฮะใช่ครับ
<laughs>
โอเค
โอเคไหมค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่